แล้วก็ถูกอีกฝ่ายหนึ่งยิงปืนใส่
อืมอืม
ใช่ป่ะคะ ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่ฮะ
อืม
ใช่ไหมพี่ฮาร์ทถูกอีกฝ่ายหนึ่งยิงปืนใส่ด้วยใช่ป่ะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พบกับข่าวเด็ดภาคดึกนะคะสุราทำให้คนขาดสติเกิดเหตุสะเทือนขวัญชายอายุ 17 ปีชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการถูกพ่อเลี้ยงใช้มีดทำครัวฟันศีรษะแขนซ้ายฝ่ามือและนิ้วโป้งเป็นแผลฉกรรจ์บาดเจ็บสาหัสเพราะไม่พอใจที่ถูกลูกเลี้ยงต่อว่าเรื่องดื่มสุราเหตุเกิดภายในบ้านพักหลังหนึ่งซึ่งหลังก่อเหตุแล้วผู้เป็นพ่อเลี้ยงได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปญาติของผู้บาดเจ็บเล่าว่าพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงคู่นี้เป็นไม้เบื่อไม้เมาไม่ลงรอยกันมานานแล้วมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง ครั้งนี้ถึงขั้นชกต่อยกันก่อนที่จะคว้ามีดทำครัวมาเป็นอาวุธจึงขอให้ตำรวจติดตามตัวพ่อเลี้ยงมาดำเนินคดีตามกฎหมายภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลโจดหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นบันทึกภาพชายอายุประมาณ
อ่ะมาไหนครับ
40 ปีสูงประมาณ 160 เซนติเมตรสวมเสื้อแขนสั้นกางเกงขายาวรองเท้าแตะเดินเข้ามาในร้านแล้วพยายามเปิดถังน้ำแข็งที่แช่หม่ำไว้แต่เปิดไม่ได้จึงหยิบผลไม้และขนมที่วางอยู่บนโต๊ะไปนั่งกินที่ม้าหินอ่อนหน้าร้านจนเกลี้ยงใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงพร้อมทิ้งเปลือกผลไม้ไว้เต็มพื้นก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปเจ้าของร้านติดตามไปจับตัวได้ระหว่างเดินอยู่บริเวณริมถนนมิตรภาพห่างจากร้านออกไปประมาณ 5 กิโลเมตรทางผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าเป็นคนทำจริงระหว่างที่จะนำตัวไปแจ้งความเจ้าของร้านทนสงสารไม่ไหวจึงเลี้ยงข้าวผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งมื้อและไปลงบันทึกประจำวันแต่ไม่แจ้งความที่สภ.พลก่อนที่ตำรวจจะส่งตัวผู้ก่อเหตุกลับบ้านในพื้นที่อำเภอแวงน้อย
ชายอายุ 17 ปี
ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุไฟป่าที่ประเทศโปรตุเกสค่ะ
ฟันศีรษะแขนซ้ายฝ่ามือและนิ้วโป้งเป็นแผลฉกรรจ์บาดเจ็บสาหัสเพราะไม่พอใจที่ถูกลูกเลี้ยงต่อว่าเรื่องดื่มสุราเหตุเกิดภายในบ้านพักหลังหนึ่งซึ่งหลังก่อเหตุแล้วผู้เป็นพ่อเลี้ยงได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ญาติของผู้บาดเจ็บเล่าว่าพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงคู่นี้เป็นไม้เบื่อไม้เมาไม่ลงรอยกันมานานแล้วมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง ครั้งนี้ถึงขั้นชกต่อยกันก่อนที่จะคว้ามีดทำครัวมาเป็นอาวุธจึงขอให้ตำรวจติดตามตัวพ่อเลี้ยงมาดำเนินคดีตามกฎหมายภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ที่ร้านค้า
กลับมาดูข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมตำรวจสภ.พนมสารคามได้จับกุมตัวนายจิรายุทธอายุ 33 ปีหลังทำปืนลั่นใส่ภรรยาของตัวเองระหว่างขับรถอยู่บนถนนสาย 331 แปลงยาวเขาหินซ้อนหมู่ 13 ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราผู้ก่อเหตุให้การว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นเป็นช่วงที่มีการขับรถปาดหน้ากันกับรถอีกคันหนึ่งและถูกอีกฝ่ายยิงปืนใส่แต่จากการลงพื้นที่ตำรวจจึงทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นให้การเท็จก่อนจะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้พร้อมของกลางเป็นปืนแบบไทยประดิษฐ์ขนาด.38 พร้อมเครื่องกระสุนผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพว่าเกรงจะถูกดำเนินคดีจึงให้การเท็จก่อนควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีทั้งกรณีทำปืนลั่นใส่ภรรยาของตัวเองครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและแจ้งความเท็จต่อไปทางการโปรตุเกสระดมกำลังเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงกว่า 1,100 นายและเครื่องบินดับเพลิง 14 ลำเร่งควบคุมไฟป่าที่เมืองคาสเตโลบรังโกทางภาคกลางของประเทศโดยเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงได้ประสบปัญหาหนักในการดับเพลิงเนื่องจากสภาพอากาศนั้นร้อนจัดอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียสโดยไฟป่าดังกล่าวได้เผาทำลายพื้นที่ป่าไปแล้วถึง 43,000 ไร่ขณะเดียวกันที่เมืองโอเดไมราเมืองชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของโปรตุเกสได้เกิดเหตุไฟป่าเช่นเดียวกันทางการส่งเจ้าหน้าที่ 300 นายไปควบคุมเพลิงซึ่งสามารถดับไฟป่าได้แล้วราว2 ใน 3 โปรตุเกสกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศอย่างเช่นที่กรุงลิสบอนอุณหภูมิพุ่งสูง 41 องศาเซลเซียสทำให้ทางการประกาศเตือนภัยร้อนระดับสีแดงกับประชาชนขณะที่ไฟป่าในหลายพื้นที่ยังคงลุกลามต่อเนื่อง
ยาวซ้อนหมู่ 13 ตำบล
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวช่วงต่อไปในเช้าข่าวเจ็ดสีนะคะเวลาประมาณ 4:30 น.สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ขับรถปาดหน้ากันกับรถอีกคันหนึ่งและถูกยิงปืนใส่แต่จากการลงพื้นที่ตำรวจจึงทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นให้การเท็จก่อนจะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้พร้อมของกลางเป็นปืนแบบไทยประดิษฐ์
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
พร้อม ผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพว่าเกรงจะถูกดำเนินคดีจึงให้การเท็จก่อนควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีทั้งกรณีปืนลั่นใส่ภรรยาของตัวเองครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและแจ้งความเท็จต่อไปทางการโปรตุเกสระดมกำลังเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงกว่า
เขตินา เสนสยะ
1,100 นายและเครื่องบินดับเพลิง 14 ลำเร่งควบคุมไฟป่าที่เมืองคาสเตโลบรังโกทางภาคกลางของประเทศโดยเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงได้ประสบปัญหาหนักในการดับเพลิงเนื่องจากสภาพอากาศนั้นร้อนจัดอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียสโดยไฟป่าดังกล่าวได้เผาทำลายพื้นที่ป่าไปแล้วถึง 43,000 ไร่ขณะเดียวกันที่เมืองโอเดไมราเมืองชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของโปรตุเกสได้เกิดเหตุไฟป่าเช่นเดียวกันทางการส่งเจ้าหน้าที่ 300 นายเพลิงซึ่งสามารถดับไฟป่าได้แล้ว โปรตุเกสกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนในหลายพื้นที่ประเทศ
เรียบร้อยค่ะ จะไปนอนกันหรือยัง
ทำให้ทางการประกาศเตือนภัยร้อนระดับแรกกับประชาชนขณะที่ ที่ยัง ต่อเนื่อง คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวช่วงต่อไปในเช้าข่าว
<laughs> ตลกฟิลเตอร์อะ
นะคะเวลา 4:30 น.สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจินนี่ว่าจะไปลงสี น้องพลอยคือแบบว่านอนดึกมากเลยอะ สุดยอด เต็มไม้เต็มมือมากทุกคน โอ้จริงเหรอคะ สวัสดีน้องโบนัสค่ะ 5 ทุ่มครึ่งพอดีพอดีของเต็มมือมาก อืม เข้าไปดูไม่ได้อะ ของเต็มมือเกินอะทำไงดีอะ ลืมจินนี่แล้วเหรอ ไม่ได้กิเอาเข้าไป ชีวิต พลุงพลังเกินเหตุ on air ไปแล้วค่ะเมื่อกี้ไหน แต่ช่วงเวลานี้เราก็ยังทำงานกันอยู่นะจ๊ะ ได้ค่ะ กว่าจะเปิดประตูได้ทุกคนพลุงพลังมากจ้า ชีวิต <laughs> เมื่อเช้าได้ดูไหมคะสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ ใช่ไหม มาที่ตัดต่อกัน สวัสดีค่ะ เต็มมือมากไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ยหล่นหล่น
แล้วจะไปซื้อดับเบิลเกรนได้ไหม ฮะ
คนคงงงว่านี่ทำอะไรทำไมไม่หลับไม่นอน ช่วงกลางคืนคือเวลาทำงานของเรานะคะทุกคน วันนี้ก็คือเข้าควบสองกะไปเลยสิคะ จัดไปจุกจุก กินครัวซองกี่ชิ้นคะวันนี้ <laughs> กินไปชิ้นเดียวค่ะช่วงเช้า ถ้ากินเยอะนี่คืออ้วนแน่นอน แต่ชีวิตมันก็คือการกินอะเนาะ กินแล้ว ลงเสียง2 ล้าน ใช่ทำไมน้องพลอยรู้ว่าลงเสียง2 ล้านเลยอะ ใช่ลงเสียง2 ล้านเลย คือเขียนแบบงานเสร็จเร็วมากเป๊ะมากสัปดาห์นี้ต้องภูมิใจในตัวเองมากๆมา สนามข่าวชวนกินนะคะ หมูกระทะค่ะ เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งไหมคะคุณผู้ชม ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะมาแนะนำร้านหมูกระทะที่ช่วยเยียวยาจิตใจกัน กับหมูหมูเอ็กหมูกระทะ แต่ไม่ใช่ร้านหมูกระทะธรรมดานะคะ ที่นี่เขามีวิธีการหมักหมูที่ไม่เหมือนใคร คือนำไอศครีมนมสดที่สั่งทำมาเป็นพิเศษ รสชาติก็มันๆนัวๆมาหมักหมู ในหมูกระทะ1เซตจะรวมผักมาด้วยค่ะ ผักของที่ร้านเน้นเรื่องความสดใหม่ทุกวัน เพราะเจ้าของร้านเป็นคนชอบกินผักจึงเน้นเรื่องของคุณภาพ สำหรับเนื้อสัตว์ใน1เซตมีทั้งหมูชิ้น
20
หมู3ชั้น ตับ กุ้ง หมึกสด หมึกกรอบ ปูอัด และไส้กรอกค่ะ ทางร้านจะตอกไข่มาให้เลยนะ แล้วก็เทคค่ะ ทางร้านจะตอกไข่มาให้เลยนะคะ และตอนเสิร์ฟจะค่อยโปะไอศกรีมอีกทีนึง และแล้วก็ถึงเวลาสำคัญแล้วค่ะ ลุยเลยทุกคน อีกไฮไลท์ของทางร้านก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ด มี2แบบด้วยกันนะคะ คือน้ำจิ้มบาร์บีคิวรสชาติออกหวานเด็กกินได้ ใครชอบเผ็ดก็มีพริกกระเทียมมะนาวให้ใส่เพิ่มได้ ส่วนน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งคือน้ำจิ้มแซ่บ ทางร้านใช้มะนาวแท้และใส่น้ำมันงาลงไปด้วยเพิ่มความหอม สายแซ่บน่าจะถูกใจค่ะ แต่ที่ร้านเขาแนะนำนะให้ลองเอาน้ำจิ้ม2แบบมาเทผสมกันได้ค่ะ
เว้ย
ก็จะได้รสชาติความอร่อยอีกแบบนึง
เว้ย
ส่วนน้ำซุปหมูกระทะเป็นน้ำซุปต้มผัก รสชาติกลมกล่อมไม่เค็ม เวลาย่างไปนานๆ น้ำซุปก็จะไม่เค็มจัดสดได้คล่องคอ
อะไร เว้ยเว้ย
หมูกระทะ1เซตกินได้ประมาณ2คนนะคะ ก็ตกหัวละ100กว่าบาท อิ่มอร่อยทั้งหมูทั้งซีฟู้ด แต่ถ้าใครอยากกินแบบพิเศษขึ้นมาอีก แนะนำเป็นสันคอหมูหม่าล่าเบิร์นไฟ ที่ต้องเบิร์นไฟก็เพื่อให้มาการีนละลายเข้าไปในเนื้อหมู เวลาปิ้งก็จะทำให้เทค่ะ เวลาปิ้งก็จะทำให้หอมขึ้น อร่อยขึ้น คนที่เป็นคอหม่าล่าน่าจะถูกใจเพราะรสชาติหมูหม่าล่านั้นเข้มข้นอร่อย คุ้มค่ากับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆตอนปิ้งค่ะ ซอสแบบเกาหลีมีส่วนผสมของซีอิ๊วน้ำตาลน้ำส้มสายชูและหอมใหญ่แบบหั่นเทค่ะ ซอสแบบเกาหลีมีส่วนผสมของซีอิ๊วน้ำตาลน้ำส้มสายชูและหอมใหญ่หั่นบาง กินแล้วไม่เผ็ดแต่สดชื่น โรยด้วยงาขาว ทางร้านได้สูตรมาจากเกาหลีเลยนะคะ ตัดเลี่ยนได้ดี กินหมูกระทะหลายๆคนชอบกินกับข้าวกระเทียม แต่ที่นี่มีเป็นข้าวกระเทียมกากหมู โปะข้าวมาด้านบนแทนที่จะผัดไปกับข้าวเลย เพื่อให้กากหมูคงความกรอบ กินหมูกระทะเพลินๆ ใครอยากเปลี่ยนอารมณ์บ้างที่ร้านมีเมนูของทอดและยำแซ่บๆด้วยนะคะ อย่างชีสบอลเนี่ยถูกใจคนรักชีส เพราะว่ายืดสะใจเลย ที่ให้มาคลุกเองก็เพื่อให้ไก่ทอดคงความกรอบอยู่ เคี้ยวกรุบดีงามค่ะ หมูหมูเอ็กหมูกระทะเปิดทุกวันตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตีหนึ่งร้านตั้งอยู่ที่โชคชัย 4 ใกล้ๆกับวัดลาดพร้าว ตั้งอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าววังหิน 12 และลาดพร้าววังหิน 10 นะคะ แวะมาลิ้มลอง เทค่ะ แวะมาลองลิ้มชิมรสหมูกระทะหมักไอศกรีมกันได้เทคเอาใหม่ค่ะ แวะมาลองลิ้มชิมรสหมูกระทะหมักไอศกรีมกันได้นะคะ จบ 1 ตอน เหลืออีกหนึ่งค่ะ ใช่ ที่ขยันตอนนี้เราจะได้สามารถขี้เกียจได้ในวันหน้า นี่คือคติธรรมของเราค่ะ ร้านอาหารตามสั่งยอดนิยมขวัญใจชาวมอเกษตรบางเขน กับร้านพี่กรณ์มอเกษตร เริ่มต้นจากการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขายบะหมี่ขายหมูแดง แต่ไม่ตอบโจทย์ลูกค้า ก็เลยผันตัวมาทำร้านอาหารตามสั่ง เพราะหลากหลายและลูกค้ากินได้ทุกวันไม่เบื่อนำมาสู่ร้านพี่กรณ์มอเกษตรในทุกวันนี้ค่ะ เทค่ะนำมาสู่ร้านพี่กรณ์มอเกษตรในทุกวันนี้ค่ะ ถูกอกถูกใจลูกค้าเพราะรสชาติอร่อยและให้เยอะ ในราคาที่คุ้มค่า แถมพี่กรณ์เจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีโดนใจวัยรุ่น ส่วนเมนูที่ร้านมีให้เลือกเยอะจริงๆนะคะ เปิดเมนูแล้วก็ละลานตาเลย ทั้งแบบราดข้าว ใส่เนื้อสัตว์1อย่างหรือ2อย่าง หรือจะสั่งเป็นกับข้าวก็ได้เช่นกัน ที่ร้านทำได้หมดทุกเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกระเพรา ผัดกระเทียม ผัดพริกเกลือ ผัดผงกะหรี่ ผัดไข่เค็ม คั่วซีอิ๊ว ผัดพริกเผา ผัดพริกแกงใต้ ผัดพริกแกงเขียวหวาน ผัดพริกแกงพะแนง ผัดบรอกโคลี ผัดกะหล่ำปลี เนื้อสัตว์ของเขาก็มีทั้งหมูชิ้น หมูสับ หมูทอด ไก่ชิ้น ไก่สับ ไก่ทอด เนื้อ หมึกกุ้ง หอยลาย หอยแมลงภู่ และปลาอย่างแซลมอนด้วยค่ะ เลือกกินได้ตามความชอบของคุณผู้ชมเลย เยอะขนาดนี้จินนี่ลังเลมาก เพราะอยากกินหลายอย่างแบบสุดๆ เทค่ะ เยอะขนาดนี้จินนี่ลังเลมาก เพราะอยากกินหลายอย่าง เราให้พี่กรณ์แนะนำดีกว่านะคะ อะไรคือเมนูเด็ดๆที่นิยมบ้าง เริ่มจากเมนูที่ไม่เผ็ดกันก่อนเลยกับจานนี้ฮิตที่สุดของร้าน ส่วนใครชอบแนวผัดกระเทียมห้ามพลาดกับหมึกทอดกระเทียม ผัดมาแบบเยิ้มๆหอมกระเทียมหอมซีอิ๊ว กินกับข้าวสวยร้อนๆ ดีงามค่ะ เมนูผัดที่พี่กรณ์แนะนำก็คือผัดเทค่ะ เมนูผัดเทค่ะสำหรับเมนูผักที่พี่กรณ์แนะนำก็คือกุ้งผัดบรอกโคลีรสชาติกลมกล่อมผัดบรอกโคลีออกมาได้กำลังดี ผักสดและก็กรอบค่ะ อาหารทะเลของที่ร้านส่งตรงสดทุกวันนะคะ ใครมาเย็นมาค่ำซีฟู้ดของทะเลอาจจะหมดได้ เพราะทางร้านไม่ให้ของเหลือค้างเพื่อความสดของวัตถุดิบ หอยแมลงภู่ผัดโหระพาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เสิร์ฟหอยแมลงภู่มาแบบเต็มจาน กินได้จุใจแน่นอน หอมโหระพารสชาติเข้มข้นแต่ไม่เผ็ดจัดค่ะ อีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ที่หาไม่ได้ทั่วไปตามร้านอาหารตามสั่งก็คือแซลมอน จินนี่สั่งเป็นแซลมอนผัดแกงเขียวหวานไข่ข้น ท็อปปิ้งอื่นๆก็มีนะคะ ทั้งไข่เจียวและไข่ดาว พูดถึงไข่ดาวก็ต้องจัดกระเพราไก่ทอดไข่ดาวกันหน่อย เมนูสิ้นคิดที่คิดอะไรไม่ออกก็สั่งมากิน มีความสุขเสมอ เทค่ะ เมนูสิ้นคิด เทคเอาใหม่ เมนูสิ้นคิดที่เวลาคิดอะไรไม่ออก สั่งมากินทีไรก็มีความสุขเสมอ เติมน้ำปลาพริกนิดนึง ลงตัวค่ะ กระเพราของที่นี่ไม่เผ็ดจัด แต่ว่าถ้าใครอยากกินเผ็ดๆบอกพี่กรณ์ได้เลย ไก่ทอดแนะนำกินที่ร้านนะคะ เพราะว่าไก่จะยังคงความกรอบ แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบแบบเผ็ดๆ ต้องลองเป็นแนวอาหารใต้รสจัด พี่กรณ์จัดให้กับเนื้อผัดพริกแกงใต้ เนื้อเขาก็ชิ้นใหญ่อีกแล้วค่ะ เครื่องแกงเข้มข้น พร้อมกับเครื่องสมุนไพรถึงเครื่องถึงรส เชื่อว่าทุกคนหิวแล้วแน่ๆ ตามมากันได้นะคะ กับอาหารตามสั่งในแบบฉบับของพี่กรณ์มอเกษตร ร้านตั้งอยู่ซอยงามวงวาน 54 แยก 5 บอกเลยค่ะ ยังมีเมนูอีกเยอะมากๆ ให้คุณผู้ชมได้เลือกสั่งกัน ร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มนะคะ เรียบร้อย อย่าทักสิทุกคนว่าใครอยู่ข้างหลัง อย่าเลยอย่าทำกัน เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคน ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เพราะว่าถือของไปไม่ไหวจบไลฟ์ใช่ก็ไปกินอาหารตามสั่งเลยหมูกระทะโอ้ยหมูกระทะยังเปิดอยู่นะคะเนี่ยตอนเนี้ยทุกคนยังไปกินได้นะเนี่ย นั่นไง บ๊ายบายค่ะไม่ไหวแล้วของเต็มมือไปหมดจุ๊บๆ